อยากฟิตและเซ็กซี่ นี่เลย กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปของเราในทุกวันอังคารและศุกร์เพื่อหุ่นในฝันของคุณอย่าพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ Sexyfit by Gee ค่ะ วันนี้ช่องเราเนาะไม่ได้มีการออกกำลังกายมาเสนอ แต่ว่าเราจะมีความรู้เกร็ดความรู้พิเศษนะคะ ที่เราจะนำมาเสนอให้ทุกๆคนได้ฟังและได้เข้าใจกันนะคะ เพื่อให้หลายๆคนไม่เข้าใจผิดค่ะ และก่อนที่จะฟังวิดีโอนะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ต้องกด subscribe เป็นกำลังใจให้ให้กันด้วยค่ะ โอเค เรามาเริ่ม topic กันเลยค่ะ เคยได้ยินไหมคะที่บอกว่า หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะ ยิ่งกิน ยิ่งลด ยิ่งอด ยิ่งอ้วน <laughs> คืออะไรมาฟังให้จบค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะหลายๆคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะคะ ก็คิดว่าเฮ้ย อดดีไหม เราจะต้องอดอาหาร เราจะต้องไม่กิน อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเป็นความเชื่อที่ผิดสุดๆค่ะจำไว้เลยนะคะว่าการที่อดอาหาร ไม่ได้ทำให้เรา ผอมลงค่ะ กลับทำให้เราอ้วนหนักกว่าเดิมอีก อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะโค้ชเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆแล้ว การไม่กินเย็นตอนทานไม่ทานตอนเย็นหรือว่าการที่เราอดอาหารเนี่ยนะคะ มัน มันทำให้เราอ้วนขึ้นนะคะ จริงๆมันอ้วนขึ้น มากๆนะคะ ก็ จริงๆนะคะ เราควรที่จะรู้ตัวว่าเรากินแบบไหนถูกไหมคะ กินยังไงถึงจะมีหุ่นดี และหลายคนรู้ตัวนะ แต่ว่าไม่ค่อยทำกันนะคะ หลายคนอ่ะรู้รู้ด้วยว่าเราต้องยังไงล่ะ ไม่กินหวาน ไม่กินเค็ม ไม่กินทอด ไม่กินของมันอะไรก็แล้วแต่นะคะ และหลายคนรู้นะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องแอลกอฮอล์ต่างๆ หลายคนก็ชอบที่จะไปดื่ม พวกของหวานพวกอะไรอย่างงี้ ยิ่งห้ามเหมือนเหมือนยิ่งชอบอะเนาะ ของอะไรที่ไม่ดีมันก็อร่อยอะเนาะ อันนี้โค้ชเข้าใจค่ะ แต่จริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยมันอร่อยก็จริง แต่ว่ามัน ร่างกายเรามันไม่ได้ต้องการเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามหลีกเลี่ยงมันได้ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงมันนะคะ พวกนี้ค่ะ จริงๆมากๆเลยนะคะ พยายามเตือนสติตัวเองทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะกินอะไรก็ตามค่ะ เพราะว่า you are what you eat เคยได้ยินไหมคะว่าคุณอยากเป็นยังไงคุณก็กินอย่างนั้นค่ะ และเรามาฟังวิธีนะคะที่เรากินยังไงนะคะ เพื่อให้เรา ลดกินยังไงให้เราผอม แล้วอด มันทำไมถึงทำให้เราอ้วนหุ่นพังค่ะ ฟังให้จบนะคะ หลักการง่ายๆที่เราอยากจะมีหุ่นดี คือร่างกายเราออกแบบมาเพื่อให้ทานเช้ากลางวันเย็นถูกไหมคะ เรามีมื้อตามหลักโภชนาการทั่วๆไป หลักสารอาหารครบห้าหมู่ทานให้เป็นเวลาสามมื้ออะไรก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรที่จะต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหนึ่งทานให้ครบสามมื้อค่ะ โอเค มาสองเลยค่ะสองนะคะ คือเราต้องไม่อดค่ะ การที่เราไม่อดนะคะ หรือว่า เขาเรียกอะไรอะถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราเรากินน้อยอะเอาพูดตรงๆนะว่าร่างกายเราอะ ถ้ามันจะทำให้ระบบเผาผลาญพังพินาศค่ะ ฟังง่ายๆนะคะ พังพินาศค่ะในอนาคตแน่นอนค่ะ โค้ชขอ confirm มาเลยนะคะ ว่าทุกคนที่อดอาหารเนี่ยมันทำให้ระบบเผาผลาญพังค่ะ พังยังไงนะคะ มาฟังกัน จริงๆแล้วถ้าเราอดอาหารเนี่ยอดไปเรื่อยๆนะ สมองเราจะสั่งการว่าแบบ เฮ้ยสั่งให้ร่างกายเราอะหยุดทำงานนึกออกปะหยุดทำงาน พอมันหยุดทำงานเสร็จปุ๊บพอมันทำงานน้อยลง มันจะมีระบบอัตโนมัติของมันนะคะ ในส่วนเนี้ยยังไง เพื่อมันรู้ว่ามันทำงานน้อยลง มันก็จะสะสมไขมันไปเรื่อยๆ สะสมเข้าไปเพื่อรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเรา เรารู้สึกว่า เราต้องสะสมพลังงาน แล้วนึกออกปะว่าไขมันคืออะไร คือแหล่งแห่งพลังงานนะคะ ซึ่งคือบอกว่าเราเราต้องแบบเหมือนเรากินเยอะอะเราได้พลังงานมาเยอะอะและพลังงานพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะไปเป็นไขมันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายมันเราสมองเรามันรับรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ทานนะ ร่างกายมันก็อยู่ในโหมด save พลังงานถูกไหม มันก็จะสะมันก็ทำผลิตไขมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อทำให้ร่างกายเราอยู่รอด เอาง่ายๆก็คือไม่ตายจากการอดอาหารค่ะ เข้าใจเป็นพร้อมกันเนาะ โอเค ฮู้ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีอาหาร มันก็เท่ากับการที่เราอดถูกไหมคะ พออดไปแล้วมันก็เลยจะต้องแบบเป็นพลังงานต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามอดเด็ดขาดค่ะ อืมสำคัญสุดค่ะ แล้วก็ มานะคะ ตัวที่สามก็คือเราจะบอกให้ฟังนะคะว่ามื้อเช้า มื้อเช้าสำคัญที่สุดค่ะ มื้อเช้าอาหารเช้าค่ะ เราจะต้องทานนะคะ จัดเต็ม อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง ทุกคนเข้าใจถูกค่ะ ว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมื้อเช้าทำตามห้ามอด จัดเต็มกินได้ค่ะ แต่ว่าขอให้เลือกกินค่ะ มามื้อกลางวันเราก็สามารถทานได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะแบบว่า ทานกลางๆ ทานให้มันน้อยลงมานิดนึง อาจจะไม่ได้แบบอลังการงานสร้างเท่ากับมื้อเช้าค่ะ มาต่อกันด้วยนะคะ มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นเราก็จะลดลงมานิดนึงเนาะ อาจจะแบบว่าเป็นผักผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเราทำได้ มันจะทำให้ร่างกายของเรา ดีมากๆค่ะ ทำให้หุ่นเราปังค่ะ ไม่พังพินาศชัวร์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทานทานมื้อเช้านะคะ ถ้าเราทานมื้อเช้าน้อยลง หรือว่าเราไม่ทานเนี่ย ร่างกายเรานะ มันก็จะแบบยังไงล่ะ โอ้โห ไปหิว หิวตอนกลางวัน หิวตอนค่ำ หิวตอนเย็น แล้วเป็นยังไงคะ เราก็ต้องหาอะไรทานถูกไหม บางทีเรากลับเป็นว่าเราทานมากอีก เหมือนแบบว่าเราเก็บกดอะ เช้าเราไม่ได้ทานปุ๊บ เฮ้ย มื้อกลางวัน มื้อเย็น ฉันขอจัดเต็มหน่อย และส่วนเนี้ย ประมาณพวกมื้อเช้า มื้อเย็นอะ พวกเนี้ยอาหารตามร้านอาหารมันจะไม่ค่อย healthy แล้วไหม มันจะเป็นแบบขนมจุกจิกหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วบางทีพอเวลาดึกๆดื่นๆเราเฮ้ยขี้เกียจออกไปข้างนอกทำไง ในตู้เย็นสิคะมีอะไร เปิดออกมา โอ้โห ช็อกโกแลต ขนมเค้ก เบเกอรี่ สารพัดแบบค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือบอกว่าทำไมค่ะ เราไม่ควรที่จะอดมื้อเช้า หรือว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆกับสิ่งพวกนี้ค่ะ โค้ชก็มีวิธีที่จะแนะนำเช่นกันค่ะ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ มองให้เป็นเรื่องดีๆเนาะ โอเค ทางออกของเราง่ายมากเลยนะคะ เราก็เลือกที่อะไร เราก็หลีกเลี่ยงอาหารบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตและร่างกายของเราค่ะ นั่นก็คือเราจะหลีกเลี่ยงพวกของหวานของทอดของคาวอะไรก็แล้วแต่ที่แบบร่างกายเรามันไม่ได้ต้องการเลย เราก็เลือกเป็นอาจจะทานเป็นแบบพวกเนื้อสัตว์บางอย่างแทนที่แบบใช้การผสมน้อยๆ ใส่เครื่องปรุงน้อยๆ อย่างเช่นแบบพวกสเต็กหรืออะไรก็แล้วแต่เอาปลามา grill ทำเองก็ได้นะ อันนี้คือดีค่ะ อาจจะเป็นแบบเลือกเป็นเนื้อสัตว์มานะคะ อาจจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่าย อย่างเช่นเนื้อปลาเนื้อไก่อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือโอเคค่ะ ดีมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะทานเลือกทานช่วงกลางวันหรือว่าเย็นเนาะ แล้วก็พยายามนะคะ ใส่ผักไปให้เยอะค่ะ เพราะว่าผักนี่มีประโยชน์มาก จริงๆมันก็ช่วยให้เราอิ่มได้เนาะ เพราะว่า ถ้ากินมากๆมันก็มีพวกแบบไฟเบอร์พวกอะไรช่วยให้ท้องเรารู้สึกว่า เออ แน่นนะคะ อ่ะ แล้วก็พวกเนี้ยเราพยายามนะคะ กินผักเยอะๆค่ะ กินเยอะๆเลย ดีมากค่ะ มันช่วยส่งผลต่อไฟเบอร์นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของร่างกายด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ทานขนมค่ะ พยายามขนมหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ ช่วงกลางวันเย็นก่อนนอนอะไรเนี่ย ไม่เอาเนาะ ไม่เอา ถ้าใครอยู่ในช่วงที่คุมน้ำหนัก คุมไขมันเนี่ย สำคัญมากค่ะ เรื่องขนมขบเคี้ยวห้ามเด็ดขาดค่ะ โอเค หรือว่าจะทานเป็นจะดื่มเป็นนมก็ได้เนาะ มันก็อิ่ม อิ่มเหมือนกัน ก็ไม่ได้อ้วนอะไร อย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยดื่มนมแล้วอ้วน คือเราก็เลือกดื่มได้ไหม จะเป็นพวกแบบนม นมถั่วเหลือง นมจากพืช นมจากธัญพืช ชีวิตเราเลือกได้ถูกไหมคะ เราก็ต้องเลือกกันนิดนึงเนาะ โอเค โค้ชแนะนำแล้ว ต้องทำตามนะคะ ห้ามอด ต้องกิน แต่ว่าเลือกกินแค่นั้นเอง นี่คือกุญแจลับที่จะทำให้เรามีหุ่นดีค่ะ อืม และที่สำคัญนะคะ อ่า ผักผลไม้เนี่ยสำคัญค่ะ แต่อยากคอมเมนต์เรื่องนึงนะคะ ในเรื่องของผลไม้ ผลไม้มันไม่ใช่มีแต่แบบว่าผลผลไม้ที่ทำให้เราผอมถูกไหม บางอันมันทำให้เราอ้วน ไม่ผิดค่ะ ผลไม้บางอย่างทำให้เราอ้วน อย่างเช่นทุเรียน โอ้โห แคลอรี่เยอะมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานมากๆนะ ทำให้เราอ้วนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนิดหนึ่งว่าเราจะทานผลไม้แบบไหนนะคะ พยายามดู เอ้ย อย่าให้มันหวานเกินค่ะ ให้มันหวานพอดีพอดีกับ เรารู้สึกว่าโอ้ ฉันได้ ได้สดชื่นกับมันพอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นแบบ โอ้โห หวานแบบ หวานจน ความดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะ <laughs> สุดท้ายค่ะ ก็คือข้อสี่ เราพยายามที่จะทำดื่มน้ำเยอะๆค่ะ คอแห้งขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งเนาะ การดื่มน้ำค่ะ พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดื่มไปเลยค่ะ ดื่มได้วันหนึ่งสักแปด แปดแก้วหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าแบบเป็นลิตรสองลิตรดื่มไปเลยค่ะ น้ำไม่ได้มีผลร้ายต่อร่างกายค่ะ มีประโยชน์อย่างมาก ช่วยให้เลยเหมือนว่าร่างกายเรานะคะ ทุกวันนี้เราจะสูญเสียเกลือแร่หรืออะไรน้ำจะออกออกจากร่างกาย ทุกวันเราใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตมากๆค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าอดน้ำสามวันก็ตายแล้วค่ะ แต่อด อดข้าวสามวันได้ แต่อดน้ำสามวันคุณตายแน่นอนค่ะ ดื่มเยอะๆค่ะทำให้คุณผอมได้เหมือนกันค่ะ อืมและในส่วนของมีคำถามเหมือนกันว่าถ้าคนอยากผอมทำยังไงให้ให้แบบดูหุ่นดีดูแบบเออมีกล้ามเนื้อขึ้นมานิดนึงแล้วไม่ผอมแห้งแรงน้อยเดินแล้วแบบปลิวไปกับลมพัดอ่ะโค้ชมีวิธีแนะนำเหมือนกันค่ะในเรื่องของการทานเราก็ต้องก็คือทานแบบที่โค้ชบอกไปข้างบนค่ะทานคล้ายๆสไตล์เดียวกันเลยนะคะเพียงแต่ว่า เราจะปรับเปลี่ยนนิดนึงเนาะอาจจะเพิ่มแบบเพิ่มเป็นนมนะคะหรือว่าเป็นพวกน้ำผลไม้เพิ่มนะคะในอาจจะเป็นพวกแบบสมูทตี้ปั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเพิ่มไปในแต่ละมื้อนะคะ ก็ เพิ่มไปนะคะก็ คือทุกๆมื้อค่ะเราพยายามเพิ่มพวกนี้เข้าไปมันก็จะทำให้แคลอรี่ของร่างกายเราเพิ่มขึ้นมาได้ต่อมื้อค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราทานพวกอ่าอย่างเช่นเราเพิ่มนมเข้าไปเพิ่มพวกน้ำผลไม้หรือว่าเป็นพวกสมูทตี้ปั่นในทุกๆมื้อที่เราทานมันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มแคลอรี่เพิ่มอะไรให้ร่างกายได้นะคะจริงๆหลักการก็ไม่ต่างกันมากค่ะอาจจะต้องแบบเพิ่มแคลอรี่นิดนึงในร่างกายสำหรับคนที่ผอมจนเกินไปนะคะหรืออาจจะว่าต้องเพิ่มในการทานโปรตีนเพิ่มแค่นั้นเองค่ะจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรและที่สำคัญนะคะ เราจะต้องทำการเล่น weight training ไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ผอมมากๆค่ะการ weight นี่สำคัญต่อต่อคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อคนที่ผอมอันนี้เนี่ยจำไว้นะคะว่าไม่ใช่ว่าเล่นแล้วทำให้ผอมหนักไม่ใช่ค่ะเล่นแล้วหุ่นคุณจะสวยกระชับ firm confirm ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีกล้ามผู้หญิงผู้หญิงเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เรามีกล้ามหรือว่าผึกบึกบึนอะไรเพราะว่าตราบใดที่เราไม่ได้ใส่แบบไม่ได้แบบ take ฮอร์โมนเราไม่ได้ใช้สเตียรอยด์ไม่ต้องกลัวนะคะเราไม่มีกล้ามอะไรขนาดแน่นอนนะคะ โอเคจำไว้นะคะว่าเวลาทานค่ะสมมุติเป็นหนึ่งจาน แบ่งผักสักครึ่งหนึ่งเลยที่เหลือก็เป็นข้าวแล้วก็เป็นกับอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเค ครบแล้วค่ะพอแล้วสำหรับวันนี้เนาะอ้าวพบกันนะคะทุกๆวันอะไรวันพุธและก็วันอาทิตย์ค่ะและอย่าลืมนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้เนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่อยากลดน้ำหนักลดความอ้วนนะคะคุมอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เอาวิธีที่โค้ชบอกไปใช้เนาะรับรองได้ว่าเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราเพียงแต่ว่าเราต้องลงมือทำนะคะอย่ารอพรุ่งนี้ อย่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ โอเคแล้ววันนี้โค้ชจีก็ต้องขอบอกลากันไปก่อนเนาะและต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะที่เอื้ออำนวยให้เรามาถ่ายวิดีโอนะคะร้าน Memorial นะคะ Antique Coffee นะคะนี่สมูทตี้นี่ก็คือสั่งทานที่นี่นะคะจริงๆแล้วทานเป็นแบบว่าสั่งเป็นพวกน้ำตาลน้อยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ช่วยได้นะคะทำให้เราแบบเสพน้ำตาลน้อยลงเนาะ โอเค ไปกันก่อนนะคะพูดมากพอแล้วหลายคนคงเริ่มรำคาญแล้วแหละโอเคแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ